เมื่อช่วงเช้าวันที่ 18 มิถุนายน ที่หน้าตลาดวัดชัยมงคล พัทยาใต้ ท่านเจ้าคุณอลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ได้เดินทางมาโปรดญาติโยมชาวเมืองพัทยา โดยมีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคสิ่งของ เสื้อผ้า ข้าวสารอาหารแห้ง และถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้า เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญแก่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้หลังจากท่านเจ้าคุณฉันภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้ให้ศีลให้พรแก่ประชาชนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญ จากนั้นก็ได้บิณฑบาตไปตามฟุตปาทจนถึงตึกคอมพัทยาใต้ จึงกลับวัดชัยมงคล พระอารามหลวงพัทยาใต้ เพื่อเดินทางต่อไปยังห้างสรรพสินค้าเฟรนด์ชิพซุปเปอร์มาร์เก็ต ต่อไปยังแมคโครพัทยาใต้ และสิ้นสุดที่บิ๊กซีพัทยากลาง เพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญตามเส้นทางที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ ก่อนเดินทางกลับยังวัดพระบาทน้ำพุต่อไป
ซ้ายนะคะต่อแถวด้านขวาแล้วออกซ้ายมือนะคะจะได้การจราจรหน้าร้านก็จะได้ไม่ติดขัดด้วยนะคะกองบุญนะคะเป็นกองบุญกองงานเรียกว่าเป็นเต็นท์บุญ ที่เขาจะดูแลความอำนวยความสะดวกให้เด็กๆนะมาเลย แยกกลุ่ม มาเลยนะคะกระเพาะปลานะคะหรือว่าเป็นไอศครีมทุเรียนนะคะวันนี้ได้มาตั้งกองบุญมาตั้งโรงทานกระเพาะปลาทุเรียน
เอาแล้วหนีหาวไว้ว่าสวัสดี โอ้โห
ถา วาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรัง ตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีเดสนิจังมุทัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง
อนุโมทนา อนุโมทนา
ก็จะวนกลับมาขึ้นรถที่วัดชัยมงคลนะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สองฝั่งถนนนะคะรอที่หน้าร้านได้เลย วัดพระบาทน้ำพุนะคะผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์คนชราและเด็กกำพร้านะคะอยู่ด้านหลังเขตประชาสัมพันธ์นี้นะท่านกำลังจะเริ่มนะคะเริ่มโปรดญาติโยมนะคะไปจนถึงข้าง เฟซบุ๊ก
โมทนาบุญนะครับหลวงพ่อ
ตัวนะคะ
ตลาดยืนตั้ง
อยากร่วมบุญกับหลวงพ่อนะคะเรียนเชิญได้เลยจ้า
นะ
หลวงพ่ออยู่ด้านหลังเขตประชาสัมพันธ์นะคะ
ได้นะครับหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆผมนะครับ
จะขออนุญาตพาหลวงพ่อเดินไปรับศรัทธาบุญตาม
หลวงพ่ออยู่ใกล้ๆผม
ซอย
จังหวัดลพบุรี ใครมีเมตตานะครับมา ให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.